เดี๋ยวนี้ยุ่ง เพราะว่าถ้าไม่มีสภาผู้แทนราษฎร ไม่มีทางจะปกครองแบบประชาธิปไตย มีของเรามีศาลหลายชนิด มากมาย แล้วมีสภาหลายแบบ และก็ทุกแบบนี่จะต้องเข้ากัน ปรองดองกัน และคิดทางที่จะแก้ไขได้ นี่พูดเรื่องนี้ค่อนข้างจะประหลาดหน่อย ที่ขอร้องอย่างนี้แล้วก็ไม่อย่างนั้น เดี๋ยวเขาก็บอกว่าต้องทำตามมาตราเจ็ด มาตราเจ็ดของรัฐธรรมนูญ ซึ่งขอยืนยัน ยืนยันว่า มาตราเจ็ดนั้น ไม่ได้หมายถึงให้มอบให้พระมหากษัตริย์ มีอำนาจที่จะทำอะไรตามชอบใจ ไม่ใช่ มาตราเจ็ดนั้น พูดถึงการปกครองแบบมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ไม่ได้บอกว่าให้พระมหากษัตริย์ตัดสินใจทำได้ทุกอย่าง ถ้าทำ เขาจะต้องว่าพระมหากษัตริย์ทำเกินหน้าที่ ซึ่งข้าพเจ้าไม่เคยเกิน ไม่เคยทำเกินหน้าที่ ถ้าทำเกินหน้าที่ ก็ไม่ใช่ประชาธิปไตย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการทันสถานการณ์บ้านเมืองครับในช่วงนี้กับผมพุทธิพงษ์พงษ์สุวรรณครับและในวันนี้ครับ พิธีกรรับเชิญของผมนะครับมีสองท่านด้วยกันเลยนะครับวันนี้คือดรเกษมเพ็ญภินันท์และคุณเอกอัฏฐากร Respect My Vote ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้นี่ผมว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยนะครับไม่มีอะไรฮิตไปกว่าคำว่ารัฐาธิปัตย์ของคุณสุเทพเทือกสุบรรณซึ่งเราได้พูดคุยกันมาหลายต่อหลายครั้งนะครับแต่เพื่อเป็นการย้ำเตือนประชาชนอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปชมคลิปของคุณสุเทพเทือกสุบรรณที่พูดบนเวที อ๋อวันนี้ไม่มีนะครับก็ไม่เป็นไรมีอย่างมีแล้วนะครับเดี๋ยวเราเชิญชมคลิปของคุณสุเทพเทือกสุบรรณได้นะครับเชิญเลยครับ อ่าวันนี้ยังไม่พร้อมนะอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปคุยกันก่อนว่าเรื่องของที่คุณสุเทพพูดเรื่องของรัฐาธิปัตย์เนี่ยนะครับก็คือการที่ยึดอำนาจนะบอกว่าเราเป็นหัวหน้าคณะผู้ยึดอำนาจจะยึดอำนาจ ทั้งบริหารตุลาการนิติบัญญัติไว้แล้วไว้ในกำมือแต่แล้วจะตั้งนายกตั้งสภาของตัวเองขึ้นมานะซึ่งวันนี้ก็เดินพาเหรดไปขยายอุดมการณ์หลายต่อหลายแห่งด้วยกันนะครับแต่วันนี้ก็จะไปแถวย่านสีลมนราธิวาสราชนครินทร์นางลิ้นจี่แล้วก็วกกลับมา อีกทีหนึ่งลูกจะไปที่นี่ด้วย ที่อะไรอะ
เอเชียทีคครับ
เอเชียทีค แหมทำไมถึงรู้ใจขนาดนี้
โอ้ผมติดตามคุณสุเทพตลอดครับคุณสุเทพไปไหน
ไปเอเชียทีคทำไมอ่ะ
<laughs> น่าจะไป ดู
รณรงค์
รณรงค์แล้วก็ไปดู
ไปช้อปปิ้ง
ก็เขาคงไม่ชอบหรอกครับ
ไปดูชิงช้าสวรรค์มั้งครับ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเอเชียทีคเนี่ยมัน จะ work จริงก็ต้องตอนกลางคืนกลางคืนหน่อยเพราะมันร้อนนะกลางคืนคนจะไปถ่ายรูปกันเยอะนะกลางวันก็มีเหมือนกัน
แต่วันนี้เก้ากิโลกว่าๆเกือบสิบกิโลนะครับ
อืม แต่ขากลับเขาจะกลับทางรถรถยนต์นะเอาละครับเดี๋ยวเราไปชมเทปของคุณสุเทพเทือกสุบรรณกันเลยครับ
เราจะออกคำสั่งแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีของประชาชน แล้วเราจะได้เอารายชื่อเหล่านี้ ที่คิดได้เนี่ยครับว่าจะตั้งใครตั้งใคร ขึ้นไปกราบบังคมทูลพระเจ้าอยู่หัว ลงพระปรมาภิไธยโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐบาลของประชาชน เท่มากกว่านั้น ลุงกำนัน ในฐานะที่เป็นหัวหน้าคณะผู้ยึดอำนาจจะเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี
ครับนั่นก็เป็นคำปราศัยของสุเทพเทือกสุบรรณเมื่อวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมานะครับคราวนี้นะครับนอกจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็มีหลายเรื่องนะคุณสุเทพแกเสนอไว้หลายเรื่องเรื่องแรกที่เสนอคือเรื่องของการปฏิรูปใช่ไหมปฏิรูปก่อนเลือกตั้งใช่ไหมอันนี้ปฏิรูปก่อนเลือกตั้งไปสักพักหนึ่งก็ มาเรื่องอะไรอีกอะ
จำนำข้าว
เออจำนำข้าวมาเรื่องของการขจัดระบบทักษิณซึ่งไม่รู้เป็นยังไงผมทุกวันนี้เรียนหนังสือมาก็เยอะยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะแล้วก็มาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของตอนนี้มีองค์กรสร้างเสริมขึ้นมาเรื่องการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยนะครับแล้วการจัดการจัดตั้งองค์กรที่มีชื่อว่าองค์กรเก็บขยะของแผ่นดินนะเก็บขยะแผ่นดินเลยมีกลุ่มคนเก็บขยะเกิดขึ้นนะอันนี้ก็ ตั้งโดยพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนานะครับซึ่งท่านนี้เนี่ยเป็นอดีต นายพล ในกองทัพนะเป็นหมอด้วยเป็นนายพลด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าท่านก็เคยอยู่โรงพยาบาลพระมงกุฎก็เลยมาตั้งโรงพยาบาลชื่อว่ามงกุฎ
วัฒนะ
วัฒนะนั่นเองนะครับว่ามงกุฎวัฒนะนี่ก็มาจากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าตั้งอยู่ที่แจ้งวัฒนะไม่รู้เป็นสาขาหรือเปล่าคงไม่ใช่แล้วก็รับบรรดาทหาร ที่ เอ่ออะไรนะนอกประจำการทั้งหลายแหล่ที่เคยเป็นทหารมาเนี่ยมาเป็นลูกจ้างของแกนะมาเป็นจำนวนมากเลยนะครับแล้วก็ในช่วงของการที่พุทธอิสระเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเป็นโรงพยาบาลที่ใกล้เวทีชุมนุมของ พุทธอิสระมากที่สุดเลยก็เลยกลายเป็นว่าเป็นแหล่งที่ดูแลประชาชนที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะแต่ว่าแกมีข้อแม้อย่างเดียวก็คือว่าต้องเอาบัตรประชาชนสิบสามหลักไปให้ด้วยเพราะว่าก็ได้เบิกต่อได้ <laughs> คือไม่ได้รักษาฟรีรักษาเสร็จเบิกเต็มเลยเบิกเต็มจากกองทุนหลักประกันสุขภาพหรือสามสิบบาทรักษาทุกโรคนี่แหละนะครับก็เบิกกันตามนั้นนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็นายแพทย์เหรียญทองเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนว่าสนับสนุนการต่อสู้ของหลวงปู่พุทธอิสระมาโดยตลอดเลยนะครับเอาละครับคราวนี้ย้อนมาถามถึงอาจารย์ทั้งสองท่านแล้วว่าสังคมที่เกิดความแตกต่างนะครับแล้วหมอเหรียญทองเองไปประกาศเลยบอกจะตั้งกองทุน เก็บขยะแห่งแผ่นดินดำเนินการกับคนที่จาบจ้วงสถาบันด้วยตัวเองเลย อันนี้เนี่ย มันเป็นกฎอะไร กฎหมายป่ะเนี่ย
มันไม่ใช่กฎหมาย คือคือมันกลายเป็นกฎหมู่ คือคือ
ครับ
ผมว่าสังคมไทยต้องต้องต้องแยกสองประเด็นนี้ออกจากกันนะหนึ่งคือความเห็นที่แตกต่างทางการเมือง
ครับ ครับ
อันที่สองคือประเด็นเรื่องของสถาบัน ประเด็นเรื่องของสถาบันนะฮะถ้าพูดตรงๆนะไอ้การดูหมิ่นการจับจ้วงหรือต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ครับ
อย่าว่าแต่สถาบันนะฮะแม้แต่บุคคลธรรมดาด้วยกันก็ทำไม่ได้
ครับ
แต่แต่ว่าทีนี้ปัญหามันคือว่ามันมีติดล็อกอันหนึ่งคือก็คือประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
ซึ่งแน่นอนที่สุดไอ้กฎหมายฉบับเนี้ยหรือว่ามาตราเนี้ยมันจัดการกับผู้ดำเนินการต่อผู้ที่หมิ่นประมาทพระเกียรติยศของประมุขแห่งรัฐ
ครับประมุข
แห่งรัฐ
แห่งรัฐพระราชินีและองค์รัชทายาท
ราชินีองค์ราชาทายและก็ผู้ถ้าเกิดมีคนที่สี่ก็บุคคลที่สี่ก็คือผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน
ครับ ครับ
นี่แค่นั้น
ครับ
ครอบครอบคลุมนี่ประเด็นปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าเรื่องของกฎหมายฉบับนี้เนี่ยในด้านหนึ่งกฎหมายคือในแง่ด้านหนึ่งก็เป็นมาตรการในการปกป้อง
ครับ
พระเกียรติยศของของพระองค์ท่านเหล่านี้นะฮะ
ครับ
นี่ประเด็นปัญหาคือว่าหนึ่งหนึ่งมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง
อืม
ในการที่ฝ่ายหนึ่งใช้มาเล่นงานอีกฝ่ายหนึ่ง
อันนี้ไม่เป็นไรอาจารย์ถ้าใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองก็คือไปตามกฎหมายบ้านเมืองใช่ไหมก็ต้องแจ้งตำรวจดำเนินคดีถูกไหม
ฮะ ใช่ใช่แต่แต่ที่ปัญหามันคือว่าถ้ามีการหมิ่นหรือจับจ้วงจริงๆเนี่ยการดำเนินทางกฎหมายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเสียหายเป็นเรื่องที่ถูกต้อง
อ่า ครับ อืม
แต่ปัญหาคือว่ากฎหมายฉบับกฎหมายมาตรานี้มันกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่ไปเล่นงานอีกฝ่ายหนึ่ง
อันแหละก็ไม่มีปัญหา
อันนี้อันนี้อันนี้อีกปัญหาหนึ่ง
เป็นเครื่องมือก็ว่ากันไปก็จับกุมดำเนินคดีก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายถูกไหม
ใช่อันนี้อันนี้ผมไม่เถียงผมไม่เถียง
อ่าขณะนี้องค์กรขยะแผ่นดินเอ้ยไม่ใช่องค์กรเก็บขยะนี่ไม่ใช่องค์กรขยะแผ่นดินโอ้ใครเขียนมาเนี่ยเป็นองค์กรขยะแผ่นดินองค์กรขยะแผ่นดินนี่คือองค์กรที่เป็นขยะของแผ่นดินนะอันนี้องค์กรเก็บขยะแผ่นดินนี่สคริปต์ผิดนะองค์กรเก็บขยะแผ่นดินเนี่ยเป็นยังไง เป็นไปตามกฎหมายหรือเปล่า
คือมันไม่ได้เป็นไปตามคือพูดง่ายๆสิ่งที่จะทำทั้งหมดเนี่ยมันโดยพื้นฐานที่สุดมันเข้าไปละเมิดสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกทางความคิดเห็นนี่ประเด็นมันก็มาอยู่ตรงนี้ครับว่าไอ้การแสดงออกทางความคิดเห็นตรงส่วนนี้เนี่ย
ครับ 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 ครับ
ถ้า มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยถูกใช้เป็นประเด็นทางการเมืองเพื่อที่จะไปป้ายสีหรือว่าไปกล่าวหาอีกฝ่าย
การไม่มีปัญหามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
คือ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 
ถ้าแจ้งตำรวจแต่ไม่ใช่ไล่ล่าเองไล่ล่าเองนี่ไม่ได้
นั่นเรื่องหนึ่งฮะทีนี้คือไอ้การแจ้งตำรวจเนี่ยกฎหมายตัวกฎหมายเนื้อหาของกฎหมายบางส่วนมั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 นตีขุมที่กว้างอันนั้นมันมีประเด็นหนึ่งที่ที่ที่เคยมีกลุ่มที่มาเคลื่อนไหวว่าประเด็นหนึ่งสองเนี่ยมันมีเนื้อหาที่กว้างแล้วตรงนี้เปิดโอกาสให้อีกฝ่ายหนึ่งกล่าวหาทีนี้อันนั้นคือประเด็นหนึ่งที่ที่ผมไม่เถียงในแง่ถ้ามีความผิดในแง่ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นผู้ดำเนินการ
ครับ อืม นะ อ่าเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ดำเนินการ
แต่แต่การตั้งศาลเตี้ยขึ้นมาเองเข้าไปละเมิดสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของคนอื่นเนี่ยมันไม่ถูกต้องอันนี้อันนี้แน่นอนไม่ถูกต้อง
ครับ อ่า อันนี้ต้องพูดถึงประเด็นนี้วันนี้เรา
อันนี้ไม่ถูกต้อง
จะไม่เพราะกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเถียงกันเนี่ยเดี๋ยวโลกแตกพอดี
คือ
นะฮะ
นะอ้าวคุณเอกบ้าง
อย่างนี้ครับ การที่นายแพทย์เหรียญทองประกาศตัวเป็นเป็นเป็นองค์กรขึ้นมาเป็นประธานขึ้นมาแล้วอยู่ดีไปรับสมัครทนายอาสารับสมัครกองกำลังด้วยซ้ำแล้วก็มีมาตรการแม้กระทั่งบอกว่าสำหรับผู้ที่พบเห็นการ
อืม อ่า อืม
ละเมิดหรือว่าการการจับจ้วง
ครับ
และประกาศว่าถ้าใครทำอะไรได้ก็ทำเลยแล้วเรามีหน่วยงาน backup ที่จะคอยช่วยฟ้องร้องเรื่องคดีแม้กระทั่งทำร้ายร่างกายกันอย่างนี้ได้เลย
อืม เนี่ย เขาเขียนว่าไล่ล่าจับกลุ่มและฟ้องร้องเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันเป็นอั้งยี่ซ่องโจรนะ
ผม แต่ผมเห็นด้วยกับอาจารย์ อาจารย์เกษมนะครับถ้ากรณีที่เกิดมันเป็นความขัดแย้งส่วนตัวและเกิดการมีการใส่ร้ายป้ายสีกัน
ครับ อ่า
อาจารย์มันกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองทันทีซึ่งหลายๆครั้งในเมืองไทยเรามีมีการนำมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองอยู่แล้วอย่างที่เราทราบว่าแม้กระทั่งพรรคการเมืองฝ่ายค้านที่ชอบใช้คำว่าฝั่งนั้นไม่จงรักภักดีเกิดบ่อยๆ
อืม อันนี้ก็เข้าใจไงแต่ว่าเรื่องนี้เราจะไปพูดกันใน วันอื่น
บุพบท
อ่าฮะ
วันนี้เราพูดกันถึงเรื่ององค์กรเก็บขยะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปปนเรื่องอื่นอยู่
เข้าใจ ใช่ใช่ฮะนี่ คือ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 เราไม่ต้องการปนฮะอาจารย์
คือเรา
อืม
ประเด็นก็คือว่า ด้วยขบวนการแบบนี้ด้วยวิธีการแบบนี้เราไม่เถียงอยู่แล้วว่านี่คือกฎหมู่นี่คือการกระทำตน
ครับ อืม ครับ
อีกนอกระบบของกฎหมายซึ่งตนเองไม่ได้มีอำนาจและหน้าที่ในการดำเนินการ
ครับ อืม
แต่สิ่งที่ทำก็คืออะไรทำราวกับว่าคุณเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งมันไม่ใช่
ครับ
นี่ไอการกระทำแบบนี้เนี่ยมันมันมีผลผูกพันในประเด็นที่ที่ที่คุณเอกพูดมาไงว่ามันอาจจะมีการใส่ร้ายป้ายสีซึ่งคนเหล่านี้สามารถที่จะทำได้ไงเหมือนกับการไล่ล่าแม่การปรากฏการณ์การไล่ล่าแม่มดในในโซเชียลมีเดียอย่าลืมนะว่าไอ้วิธีการต่างๆข้อเสนอต่างๆของของไอ้ไอ้องค์กรเก็บขยะของแผ่นดินซึ่งกลายเป็นขยะของแผ่นดินไปในเวลาเดียวกันตรงส่วนนี้ครับ
ครับ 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 อันนี้ก็คือว่านี่ไงว่าเรื่องของกฎหมายเนี่ยเขาก็มีกระบวนการขั้นตอนแต่ประเทศไทยเขาใช้ระบบกล่าวหา
ใช่
จริงๆแล้วมันมันไม่ใช่แค่วิธีการปฏิบัติหรือตัวกฎหมายที่ผิดจริงๆวิธีการที่เราใช้เนี่ยไปกล่าวหาเนี่ยผมกล่าวหาอาจารย์อาจารย์เป็นผู้ต้องหาแหละ
ใช่
ใช่ไหมแต่จริงๆต้องใช้ระบบไต่สวนยังไม่มีใครผิดทั้งนั้นเลยไต่สวนกันให้เรียบร้อยก่อนถึงจะรู้ว่าใครถูกใครผิดต้องมีคณะลูกขุนมาวินิจฉัยเพราะแต่ละยุคแต่ละสมัย เรื่องเดียวกันทำผิดเหมือนกันแต่จะผิดไม่เหมือนกันก็ได้ใช่ไหมก็แต่ผิดแค่ไหนตามตามกฎหมายที่ว่าไว้นั่นเองใช่ไหมครับอาจารย์คราวนี้แหละครับเรื่องของการที่ ตั้งองค์กรเถื่อนขึ้นมาแบบนี้เนี่ย องค์กรที่เป็นองค์กรที่ถูกต้องตามกฎหมายไหม
ไม่ถูกต้องไม่มีคือคือไม่ต้องคิดในแง่ของเรื่องของการจดจดทะเบียนเป็นตามตาม
ครับ ครับ
นิติ
อืม
นิติสถานะนะฮะแต่คิดในแง่ของวิธีการได้มาหรือเจตนารมณ์ขององค์กรเนี่ย
ครับ
มันขัดต่อหลักการพื้นฐานของสังคมประชาธิปไตย
อืม อันหนึ่งก็คือผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมาย
องค์กรนี้ผิดกฎหมาย
คือขัดระดับรัฐธรรมนูญคือคุณเข้าไปจำกัด
มันคือสารเตี้ยมันเหมือน
จำกัดสิทธิเสรีภาพของคนในในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยซึ่งซึ่งมันขัดอยู่ในบทบัญญัติอยู่แล้วครับ
ครับ จริงๆตั้งเป็นชมรมพอได้นะตั้งเป็นองค์กรนี่ไม่ได้
คือสำหรับผมผมมองว่า
ชมรม
ตั้งเป็นกลุ่มแล้วก็คอยระระแวดระวังกัน แล้วก็ส่งให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะครับเพราะถามว่าจะมีใครรู้บ้างว่านายแพทย์เหรียญทองจะไม่ใช้อำนาจเกิน
ครับ อืม อ่า
แล้วจะมีการตรวจสอบเหมือนบอกว่าเราอยู่ในกระบวนการเป็นการ ตั้งตั้งข้อกล่าวหาขึ้นมา แล้วถามว่าในเมื่อมาตรานี้ยังมีกระบวนการตรวจสอบ และกระบวนการ ตรวจความถูกต้องของข้อกล่าวหาที่ ที่พิเศษกว่ามาตราอื่นๆนะครับอาจารย์เราจะรู้ได้ยังไงว่าการที่ใครสักคนหนึ่งโดนกล่าวหาว่าหมิ่นสถาบันปุ๊บ
ครับ
แล้วถ้าเขาเกิดโดนป้ายสีขึ้นมา กลายเป็นกระบวนทางการเมืองเมื่อไหร่
อืม
แล้วนายแพทย์เหรียญทองดันไปทำอะไรเรียบร้อยแล้วเขาไม่ผิด
อืม
มันต้องให้ความเป็นธรรมกับทางกฎหมายที่
ตอนนี้เรื่องของเรื่องพวกนี้มันก็ไปต่างประเทศนะกฎหมายเราก็ไม่ครอบไม่ครอบคลุมต่างประเทศเพราะเราไม่ได้เป็นสมาชิกอะไรนะกฎหมายอาญาระหว่างประเทศ
ใช่ครับ
ใช่ครับไอ
แต่ปรากฏว่าคนทำความผิดอันนี้น่ะดันเป็นกฎหมายอาญาแล้วบางคนผิดจากอังกฤษมาบางคนผิดจากญี่ปุ่นมาบางคนผิดจากฝรั่งเศสมาอย่างเงี้ยหรือบางคนผิดจากสวีเดน
แล้วก็
มันก็ไม่ได้ครอบคลุมกฎหมายไทย
อาจารย์
ครับ
นายแพทย์เหรียญทองแกตั้งด้วยนะว่ามีหน่วยงานไล่ล่าต่างประเทศไปต่างประเทศด้วยตั้งผู้กองปูเข็มขึ้นมาแล้วถามว่า
อ่า อืม
แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่ากระบวนการตรวจสอบหรือกระบวนการทำงานมันไม่มีที่ไหนที่อยู่ดีๆจะประกาศตัวขึ้นมาเป็น
ครับ คือประกาศอย่างนี้ดีแล้วประกาศอย่างนี้ปั๊บเวลาขอวีซ่าเนี่ยที่ไหนประเทศที่ไหนให้คุณ <laughs> เขาก็ไม่ให้คุณไปต่างประเทศเลยเพราะว่าคืนคุณไปนี่อ๋อไอ้ตอนนี้ต้องไปไล่ล่าคนในประเทศเขาอันนี้มันผิดกฎหมายไงสมมติคุณจะไปยี่อังกฤษเนี่ยคุณต้องไปขอวีซ่าถูกไหม คุณคิดว่าสถานทูตอังกฤษจะให้วีซ่า กับผู้กองปูเข็มไหม
ก็ต้องลองดูกันนะครับแต่
เพราะผู้กองปูเข็มเป็นหัวหน้าหน่วยไล่ล่าเนี่ย
ถ้าถ้าที่
มันคงไม่ได้อยู่แล้วมันมันคงไม่ได้
เขาจะให้คุณไหมล่ะ
อาจารย์ในอดีตเราเคยมีไหมครับตัวที่ประกาศตัวนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนในอดีตเราเคยมีการที่เหมือนกล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์แล้วก็ฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาปหรือเปล่า
อยู่แล้ว คือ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 ประเด็นประเด็นมันอยู่ตรงนี้ฮะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นแค่คำโฆษณาชวนเชื่อโดยเฉพาะในสมัยหกตุลาเนี่ยกรณีของกิติพุทโธเนี่ยที่บอกว่าฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาปเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ก็ แต่ว่ามันไม่ได้มีการจัดตั้งเป็นองค์กรที่ออกมาไล่ล่า
อืม
เว้นแต่อย่างเช่นเว้นแต่ อีกอีกพวกหนึ่งซึ่งซึ่งเป็นองค์กรไล่ล่าแต่ว่าไม่ได้ประกาศโจงขึ้นแบบนี้ก็คือกลุ่มของนวพลกระทิงแดงพวกนี้แต่ซึ่งซึ่งอันนั้นเนี่ยมันชัดเจนในแง่ของจุดยืนและอุดมการณ์ทางการเมืองในแง่ของขวาพิฆาตซ้ายแต่ประเด็นแต่แต่ผมคิดว่าประเด็นใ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 นสถานการณ์นี้มันมันแตกต่างกันมันไม่ใช่เรื่องของการต่อสู้ในเชิงอุดมการณ์ทางการเมืองที่คุณมีจุดยืนทางการเมืองที่ต่างแล้วอีกฝ่ายหนึ่งใช้ใช้
อืม ครับ ครับ
กองกำลัง มีกองกำลังนอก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 นะฮะที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายเข้ามาไล่ล่า
อ่ะมันมันผิดกฎหมายนี่คืออ้างยี่ซ่องโจรอ่า
แต่แต่กรณีนี้เนี่ยมันโยนไปเรื่องอะไรมันโยนในเรื่องเข้าไปคุกคาม
อืม
คือคือประเด็นที่หนักสุดคือการเข้าไปคุกคาม คือถามว่าตอนนั้นมันคุกคามไหมมันก็คุกคามแต่ว่าการคุกคามบนพื้นฐานของความต่างในแง่ของจุดยืนและอุดมการณ์ทางการเมืองที่ต่อสู้กันใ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 นสภาวะที่การแบ่งขั้วอุดมการณ์มันชัดเจนแต่กรณีอันนี้เนี่ยเราอยู่ในภายใต้กรอบกติกาเดียวกันที่ได้รับการคุ้มครองคือประชาธิปไตย
ครับ คือคือปัญหาของเรื่องนี้คือว่าเรื่องนี้เนี่ยทำแล้วเนี่ยมันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนเยอะแยะไปหมด คนที่เสียหายเนี่ยเป็นสถาบัน ไม่ใช่ว่าคนที่ไปทำเรื่องนี้นะคนทำเรื่องนี้ก็คิดว่าตัวเองจงรักภักดีแต่ว่าพวกนี้เขาเรียกว่าคลั่ง
อืม
คลั่งสถาบันซึ่งอันตรายมากรู้สึกจะหม่อมหม่อมเต่านาแล้วไงเนี่ย
นะ
ใช่ครับ
หม่อมหลวงเต่านาเนี่ยนะ โพสต์ไปเลย คลั่งพวกคลั่งนี่อันตรายมากๆเพราะคลั่งจนกระทั่งไม่มีขอบเขตนะครับอย่าลืมว่าประเทศไทยเนี่ยปกครองในระบบ ประชาธิปไตยอันมีองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนะครับท่านทรงมีพระเมตตาแผ่ไพศาลนะครับให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาพำนักใต้ร่มโพร่มไทรแน่นอนในใต้ร่มโพร่มไทรก็จะมีมดปลวกมอดอยู่ในนั้นด้วยมีผึ้งบ้างมีอะไรต่างๆนะครับทุกอันก็ได้รับ อานิสงส์จากร่มโพร่มไทรขององค์พระมหากษัตริย์ทั้งสิ้นเลยเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยผมคิดว่าทุกคนเนี่ยจงรักภักดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าปัญหาวันนี้ก็คือมีผู้แอบอ้างความจงรักภักดีเนี่ยแล้วตั้งองค์กรขึ้นมาไปไล่ล่าจับกุมและทำคนหมิ่นสถาบันเนี่ยด้วยตนเอง ซึ่งการทำอะไรด้วยตนเองเนี่ยมันเป็นศาลเตี้ยเหมือนอาจารย์มีปืนมีอาวุธอาจารย์เห็นคนนี้อ่ะคนนี้หมิ่นยิงเลยคนนี้หมิ่นจับกุมมาซ้อมเลยอย่างนี้เนี่ยมันก็คล้ายๆกับคุณยืมนินล่าซึ่งโดนซ้อมแล้วไปทิ้งสะพานคล้ายๆกับคุณอะไร อีกคนหนึ่งนะที่ไปโดนเลี้ยวรถผิด
อืม
อืม
นะคุณ
โดนโดนทุบ
ทางประชาชน
มารุต
อืม
นะเลี้ยวรถผิดไปลงตรงแจ้งวัฒนะก็ถูกซ้อมเลย
คือคือ
ไอ้อย่างนี้มันถูกไหมศาลเตี้ยครับ
คือประเด็นหนึ่งประเด็นหนึ่งคือคือไอ้ความเป็นศาลเตี้ยหรือความที่กลุ่มกลุ่มคนแบบนี้ผมคิดว่าเครื่องมือที่สำคัญอันหนึ่งที่ถูกมาใช้และและองค์กรแบบนี้มาใช้คือความคิดในเรื่องของ
ครับ
moral authority
อืม
คือคล้ายๆว่าประเด็นในแง่ของการจับจ้วงหรือการทำมันเป็นเรื่องประเด็นทางศีลธรรม
ครับ
ซึ่งผมคิดว่ามันคนละประเด็นกันอย่าลืมนะว่าเราสิ่งที่เป็นคุณธรรมพื้นฐานในระบอบประชาธิปไตยคือเรื่องของสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาค
ครับ
ในแง่ของคุณธรรมในแง่ของการปฏิบัติตนหรืออะไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าในสังคมมันมีมีพื้นที่ส่วนตัวที่แต่ละคนเนี่ยมีมีครรลองของตนเองแต่ครรลองนี้ไม่สามารถ
ครับ
ก้าวข้ามไปในพื้นความเป็นสาธารณะที่การมีชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมประชาธิปไตย
ครับ
ผมว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ องค์กรเหล่านี้มันใช้ตัวนี้เป็นเครื่องมือ
ครับ
โดยที่ให้แต่ละคนว่าไอ้ความรักความเชิดทูนสถาบันเนี่ย
ครับ
กลายเป็น moral authority ที่คุณไปเล่นงานคนอื่นก็ได้ ซึ่งมันไม่ถูกต้องในในครรลองประชาธิปไตย
ใช่เพราะจริงๆในเรื่องอย่างนี้นะครับหลายประเทศก็มีปัญหาแบบนี้นะแต่ปัญหาก็อาจจะเกิดขึ้นในรูปแบบอื่นๆเช่นในรัฐยักษ์ไข่ของพม่า นับถือพระเจ้าคนละองค์กัน ทางพุทธกับมุสลิมถึงกับต้องเข่นฆ่ากันอย่างนี้มันใช้ได้ไหมหรือในช่วงหนึ่งประเทศไทยประเทศไทยไม่ใช่ไม่เคยมี คนเป็นคอมมิวนิสต์ โดนฆ่าได้ไม่ต้องบาป
อ่าที่กิติวุฒพูด
นั่น นั่นแหละนั่นแหละครับ
เออก็เลยหลังจากนั้นก็เลยมีการฆ่ากัน ที่ธรรมศาสตร์
ผมตั้งคำถามนะครับ คนที่บอกว่าฝั่งหนึ่งคนที่อะไรก็ตามบอกเป็นขยะ
ครับ
เราจะมั่นใจได้ไงว่าตัวเขาเองเนี่ย บริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วไม่ได้เป็นขยะไปทำให้คนอื่นเป็นขยะ
ครับแล้วเดี๋ยวนี้ขยะมีประโยชน์นะ ขยะอย่างนี้ใครทำธุรกิจบริหารจัดการขยะรีไซเคิลให้ดีๆนะร่ำรวยมหาศาลครับแต่เดี๋ยวเราพักกันไปฟังวิเคราะห์สถานการณ์กันสักนิดหนึ่งก่อนครับ